เห็นหรือยังจ้ะทุกคนจ๋า นี่ล่ะมันก็เลยเป็นเหตุผลให้ เอ่อ เถียงกันทะเลาะกันเบิดทางเพราะว่าขับรถเร็วจั่งซี้ล่ะจ้ะทุกคน ร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเร็วแรงนะจ้ะทุกคนจ๋า ทั้งที่เพิ่นกำหนดให้ขับแค่เอ่อ ร้อยยี่สิบจั่งซี้นะจ้ะทุกคนจ๋า แต่สามีข้อยขับร้อยหกสิบ เร็วขนาด แซงซ้ายแซงหน้าปาดหน้าปาดหลังทุกคนเออนี่ล่ะก็เลยเฮ็ดให้เหตุผลที่ เถียงกันน่ะนะจ้ะทุกคนจ๋า ทอดไข่เจียวไปกินนำทางจ้ะทุกคนจ๋า ได้เวลาเดินทางแล้ว ข้าวเที่ยงข้อยจ้าทุกคนจ๋ามื้อนี้เนาะ ทอดไข่เจียวไปกินนำทางจ้า ทุกคนจ๋าตอนนี้ข้อยก็ได้ออกจากบ้านเรียบร้อยแล้วเนาะจ้าทุกคนจ๋าตอนนี้ บ่ายโมงสิบสามนาทีบ่ทันได้ฮอดไสเด้อจ้าทุกคน เพิ่งจะออกจากบ้านเนาะ ก็ระยะเวลาในการเดินทางทั้งหมดทั้งมวลทั้งสิ้นก็ สิบห้าชั่วโมงเนาะจ้าทุกคนจ๋าในการขับรถเนาะ ไปจ้าทุกคนเดินทางไปพักผ่อนนำกันจ้าทุกคนจ๋า ข้อยสิพาทุกคนไปไสกะตามมาเบิ่งกันเด้อจ้าทุกคน กินข้าวกันจ้าทุกคนข้อยหิวข้าวสิบ่ายสองแล้ว ไคแน่แต่ข้อยเอ่อทอดไข่เจียวมากินเนาะ ข้าวไข่เจียว ข้าวไข่เจียวข้อยเด้อ ข้อยหิวข้าว มันก็สิเย็นแล้วล่ะมันก็สิบ่ค่อยแซ่บปานใด แซ่บคือเก่าจ้ะหิว อากาศร้อนร้อนนะจ๊ะทุกคนจ๋าข้างนอก สี่สิบสอง องศาจ้ะเบิ่งติล่ะ ความแห้งแล้งก็ยังมีความเขียวขจีเด้อจ้ะทุกคนจ๋า คนสวยมาก วิวสวยๆเด้อ ตอนนี้ก็เดินทางมาเอ่อสิได้ครึ่งทางแล้วเนาะจ้ะทุกคนจ๋าเหลืออีกสามร้อยไมล์เนาะจ้ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงเย็นแล้ว ทางนี้ฝนตกนะจ๊ะทุกคนจ้าครึ้มๆฝนตก
<laughs> Somebody drew a face on that one over there.
ทุกคนตอนนี้ข่อยก็ <laughs> บ่ได้ทันออกจากเอ่อเขตอาริโซนาเลยนะจ๊ะทุกคนจ๋าจะแม่นกว้างใหญ่แฮงจ้ะทุกคน ขับรถเกือบห้าชั่วโมงแล้วจ้ะทุกคนจ๋ายังไม่เอ่อพ้นเขตอาริโซนาจ้ะทุกคนแล้วก็ฟ้ามืดมาจ้ะทุกคนจ๋าฝนตกข้างหน้านี่ ฝนตกจ้าทุกคนฝนตกแล้ว ตอนนี้ฝนตกหนักแฮงจ้ะทุกคนจ๋าแนมเกือบบ่เห็นทางเลยจ้ะทุกคนฝนตกหนักเนาะตอนนี้ข่อยอยู่รัฐนิวเม็กซิโกนะจ๊ะทุกคนจ๋าฝนตกหนักน้ำท่วมนะจ๊ะทุกคนจ๋าเนี่ยนำทางเนี่ย เห็นบ่ฝนตกข่อยอยู่ทางตอนใต้ของรัฐนิวเม็กซิโกนะจ๊ะทุกคนจ๋าฝนตกอย่างหนัก น้ำขังน้ำท่วม คนข่อยฮอดห้องพักแล้วเนาะจ้ะทุกคนจ๋าแต่ว่าเพิ่งได้แค่ครึ่งทางเองเนาะจ้ะทุกคนเพราะว่าออกจากบ้านตอนเที่ยงเนาะจ้ะตอนนี้ก็เกือบสี่ทุ่มแล้วนะจ๊ะทุกคนเพิ่งได้ครึ่งทางของการเดินทางนะทุกคนก็เลยแบบว่าเอ่อบ่ไหวเนาะจ้ะก็เลยแบบว่า แวะหาโรงแรมนอนก่อนคืนหนึ่งจ้ะทุกคนจ้ะมื้ออื่นเช้าค่อยเดินทางไปจุดหมายของเราจ้ะทุกคน เตียงนอนก็ห้องก็บ่ได้งามหรอกจ้ะทุกคนจ๋า แต่ว่าวิวก็โอเคอยู่เดะเนาะ วิวทางหลังอะนะ เห็นวิวทางหลังข้อยบ่ เนี่ย ห้องนอนบ่ใหญ่หรอกจ้ะทุกคนจ๋า เออ ห้องนอนเล็กๆเนาะ แบบว่าหาฉุกเฉินอะนะจ้ะทุกคน โอ้ หน้าขี้ร้ายแท้ข้อย ห้องน้ำเนาะอันนี้ เป็นห้องน้ำแล้วก็ <laughs> หม้องแขวนเสื้อผ้าแต่ข้อยก็คือสิบ่เก็บเอ่อ เอาเสื้อผ้าออกเด้อจ้ะทุกคนจ๋า เออ ห้องน้ำเพิ่นเป็นจั่งใดแหน่ ก็มีองค์มีอ่างเนาะ นี่ล่ะจ้ะทุกคนจ๋า เดี๋ยวมื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นเราจึงพ้อกันเนาะจ้ะทุกคนจ๋า เดี๋ยวมื้อนี้ข้อยก็ ขอตัวนอนก่อนจ้ะทุกคน เพราะว่ามันดึกแล้วเนาะ เมื่อยกับการนั่งรถตั้งหลายชั่วโมงเนาะจ้ะ ตั้งแต่เที่ยงจนตอนนี้สี่ทุ่มเนาะ เออ ก็หลายชั่วโมงแล้วจ้ะทุกคนจ๋า ยังไม่ถึงปลายทางของเราที่จะไปเนาะจ้ะทุกคน ข้อยบอกทุกคนแล้วว่าขับรถสิบห้าชั่วโมงเนาะจ้ะจากบ้านข้อยเนาะ ก็ โอเคจ้ะทุกคน เดี๋ยวเรามาเจอกันมื้ออื่นเช้าเนาะ คืนนี้ ข้อยขอตัวไปนอนก่อนจ้า ข้อยพักอยู่โรงแรมนี่เด้อจ้าทุกคนจ๋า เมื่อคืนนี่เนาะ บรรยากาศตอนเช้าๆจ้ะทุกคนจ๋า นี่โรงแรมที่ข้อยพักเนาะ อันนี้บรรยากาศตอนเช้าๆ ข้างๆโรงแรมจ้าทุกคนจ๋า ได้เวลาเดินทางต่ออีกแล้วจ้าทุกคนจ๋า เหลือ ระยะทางก็คือ เก้าชั่วโมงจ้าทุกคนจ๋า ถึงสิฮอดเป้าหมายแล้วจ้า ขับรถ เถียงกันอยู่สุดทางจ้ะทุกคนกับสามีเนาะ เถียงกันเรื่องขับรถนะ เพราะว่ารถมันก็หลายแล้วก็ ขับรถก็เร็วพร้อมนะจ้ะทุกคนจ๋า เออ ก็เถียงกันอยู่สุดทางทั้งจ่มทั้งบ่นทั้งเถียงทั้งด่าทั้งว่ากัน เบิดมื้อจ้ะมื้อวานนี่วันเสาร์เนาะ ตอนนี้ก็ออกจากโรงแรมแล้วจ้ะทุกคน ตอนนี้แปด เก้าโมง เก้าโมงครึ่ง ออกจากโรงแรมก็สิเดินทางต่ออีกเก้าชั่วโมงจ้ะทุกคนจ๋า ก็ ไกลอยู่จ้ะทุกคน เอาเป็นว่าเดินทางไปนำกันเนาะจ้ะทุกคนจ๋า แถวนี้ก็จะเป็นฟาร์มเนาะจ้ะทุกคนจ๋า เขียวๆนั่นก็จะเป็นฟงพวกฟาร์มอิหยังต่างๆจ้ะทุกคน โอ้ ดอกไม้สวยๆ จอดพักรถจ้ะทุกคนจ๋า มาเข้าห้องน้ำก่อนปวดเยี่ยว บ่ทันได้ฮอดไสอยู่เด้อจ้าทุกคนจ๋า ยังอีกไกลอยู่จ้าทุกคนกว่าสิฮอด แวะเข้าห้องน้ำก่อน อ้าว ในนี้มีแอร์เย็นๆ ใส่เสื้อยืดตัวใหญ่ๆสำบาย ป๊า ด
Oh, I got my sunglasses on.
ทุกคนห้องน้ำสะอาดอยู่เด้อจ้าทุกคนจ๋า ห้องน้ำเพิ่นน่ะนะสะอาดอยู่ สะอาดสะอ้านดีจ้าทุกคนจ๋าห้องน้ำทางนี้ เลิศจ้าทุกคนจ๋าหม้องนี้ห้องน้ำ เข้ามาแบบว่าแอร์เย็นๆอากาศร้อน เข้ามาเจอในห้องน้ำนี่ก็แบบว่าก็เลิศอยู่เด้อจ้าทุกคนจ๋าเนี่ยห้องน้ำทางหลังข้อยมีแอร์เย็นๆแล้วก็มีรูปภาพสวยๆให้เบิ่งเนาะจ้าทุกคนจ๋า จะเป็นหินต่างๆบ่ เขาเอิ้นอิหยังล่ะ เปลือกหงเปลือกหอยบ่จ้าทุกคนจ๋า เออ สมัยโบรงโบราณก็ว่าไปเนาะ เออ ก็มีหยังให้เบิ่งอยู่เด้อจ้าทุกคนจ๋า อ้าว สัตว์ป่าต่างๆก็มีเนาะ เออ ก็เลิศก็หยังอยู่ ทุกคน เออ เนาะ ห้องน้ำมันก็เฮ็ดดีเด้อจ้าทุกคนจ๋า มีแอร์เย็นๆเนาะ เออ เขา มีตู้นำเด้อจ้าทุกคนจ๋า
Just walk out here.
จอดพักมีนงมีน้ำ ไปจ้าทุกคนจ๋า เอ่อย่างพักผ่อนขาเล็กๆน้อยๆเนาะ เดินทางกันต่อจ้ะ ได้เวลาเดินทางต่อแล้ว หิวข้าวก็หิวแล้วจ้ะทุกคนตอนนี้เนาะ เดี๋ยวค่อยเจอกันอีกรอบหนึ่งเนาะจ้ะทุกคนจ๋า